ลมแห้งกระดอ รถเกี่ยวมาแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวมาแล้ว เย้ ดีใจบ่บ่าวน้ำ ดีใจบ่รถเกี่ยวมาแล้ว
ตบมือสด
ปี๊ดพี่น้อง กว่าสิมาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเผาไปแหนเอาอยู่ ตอนก็เป็นเวลายี่สิบ่ายโมงแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวมา ฝนก็มาทุกชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ฝนนั่น แข่งกับฝน แข่งกับเวลา โอ้ย กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้อง บางท่งที่เขาบ่ได้เอารถลงเขาก็เร่งมือพี่น้อง ทั้งเกี่ยวทั้งตัด ฟ้าวแล้วพี่น้อง ทำเวลาพี่น้อง แข่งกับฟ้ากับฝน ปีนี้ฝนดีกะด้อพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสองเฒ่าเพิ่นสิได้จักสิบจักซาวจักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปี๊ดรถเกี่ยวคันใหญ่ รถเกี่ยวคันโลงมาแล้ว มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเอาลงให้ใดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนบ่าวอาจกัเร่งตัดเบิ่งนะพี่น้องเพิ่นตัดเพิ่นบ่ได้พักเที่ยงกินข้าวแป๊บเดียวพี่น้องแล้วเบิดเลยแถวนี้ เพิ่นก็มาลงแถวนี้ต่อพี่น้อง ซุมสองเฒ่าเพิ่นตั้งเป้าไว้ว่าประมาณขอให้ได้ประมาณหกสิบพี่น้องเพิ่นว่า ถ้าได้หกสิบนี่เพิ่นสิถ้าบ่ได้หกสิบนี่ถือว่าหลุบเพิ่นว่า มาเบิ่งพี่น้องว่าสิเกี่ยวจักชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเกี่ยวจักชั่วโมงอิหยังอะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิแล้วจักโมงได้ผู้บ่าวอีกล่ะ จะแม่นผู้บ่าวหลาย <laughs> หันเด้ <laughs> สิได้ผัวสิได้ผัวรถเกี่ยวอีกล่ะ รถลงมาแล้วพี่น้องรถลงมาแล้วใช่ละเมเซียวไปแม่ไปจับกระสอบนั่นคักปันหยัง
โอ้ย
เกี่ยวแห้งอย่าให้มันเลย
โอ้ยตาทุกคนลึกบ่
ประเดี๋ยวว่าตีนไม่ตีนเล็กไม่ไปตีนยาง
ถ้าพ้นที่ตกกัน เออ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ลงไฮหน้าแล้ว
เอาพักเทิงนี่แหละก่อนลูก
สรุปเพิ่นเพิ่นดูดแล้วเพิ่นบ่ได้ขายได้พี่น้องเพิ่นสิเอาไปตากเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปตากทยอยขายเพราะว่าถ้าดูดแล้วขายเลยมันราคามันถูกพี่น้องเขาให้หกบาทหกบาทครึ่งพี่น้องมันถูกโพดสรุปก็คือเพิ่นสิเอาไปตากพี่น้อง
สู้เขาบ่ได้แล้วค่ะสู้เขาบ่ได้แล้วค่ะ
เออเฮ็ดนาคุมื้อนี่สะดวกสบายพี่น้องบ่คือเอ่อบ่คือสมัยแต่ตอนสมัยซุมข้อยนะพี่น้องยามเก็บข้าวก็ได้แบบว่าเอาจักรเหยียบนะพี่น้องจักรเหยียบตีนนั่นได้หาบหาบขึ้นมาลานเนาะพี่น้องเนาะไถก็ต้องใช้ควายแต่ก่อนเนาะพี่น้องมาคุมื้อนี่โอ้ยสบายปานหยังบ่จักตัดมือก็เอารถลงโลดพี่น้องบ่มีหยังยาก <laughs> ผู้ให้กำลังใจเพียบพี่น้อง ยืนสับลาบ อ่า มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง เพราะว่าเป่าสองเถาไว้ก็คือประมาณหกสิบพี่น้อง แต่ว่าซุมข่อยว่าประมาณห้าสิบพี่น้องมามาลุ้นกัน ใบมีดมันเป็นตาย้านแท้ <laughs> ตามยุคตามสมัยพี่น้อง แต่ละเดือนแต่ละปีเนาะพี่น้องเนาะ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จไปแล้วหนึ่งไห่พี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งไห่ เอารถเกี่ยวลงนี่สำหรับคนที่บ่อยากได้เฟืองให้งัวเนาะพี่น้องเนาะ
แหบเด้แหบเนาะ
เสียงโห่นะมาเด้อมาเบิ่งเด้อ เบิ่งรถไงเอานะ
ลงไปนี่ครับค้าง
ไฮ่ที่สองพี่น้อง
มามันให้หน่อยมันก็สิเกี่ยวยากแน่
โอ้ อันนี้รถเกี่ยวนี่มันสิเป็นรถเกี่ยวคันใหญ่พี่น้องแล้วมันสิเก็บข้าวอยู่ในโตมันบ่ได้เอาใส่ออกเป็นกระสอบคือรถเกี่ยวคันน้อยๆพี่น้อง คือรถคือที่ลงหน้าเจดอกไม้อะคันน้อยเนาะ คันนั้นน่ะนั่นมันข้าวมันสิออกเป็นกระสอบกระสอบเนาะ
มันเป็นตาตกใจเวลามันลง
เอออันนั้นก็มาเทใส่ต่างหาก
อันนี้ อันนี้มันคันใหญ่พี่น้อง มันสิเก็บข้าวอยู่ในนั้นตัวแล้วถ้ามันเต็มแล้วก็สิเอาไปเทพี่น้อง
บ่มีต่อบ่
จ้างคนเบิดแล้ว
บ่มีบ่มีตอนเบิดแล้ว คือค่อยก้นนอกเบิดแล้ว
ว่า ยูทูบเบอร์นะจ๊ะนี่น่ะรีวิวให้นะจ๊ะลดให้ด้วย
หน้ายูทูบเบอร์เด้อบ่
ลดให้ด้วย
โอ้ยมีแต่ผู้สาว
ต่องาน
<laughs>
ยิ่งจะได้
นางเอกนะนะนางเอกบ้า
มันจองไว้แล้วนี่ บ่เด้อ
เสร็จไปแล้วพี่น้องไฮ่ที่สอง ใครแต่ว่าคันนาเพิ่นมันบ่สูงพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วพี่น้องฝนมาอีกแล้ว ฝนน่ะมาทุกชั่วโมง
สองคนนี้ที่เพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นอยากดูดน้ำแล้ว
แม่นบ่ <laughs>
มันน่ะ ค่ะกำลังดู
มารอสรุปกันพี่น้องว่าซุมเพิ่นสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องนะ แต่ก็ถือว่าไวอยู่เนาะแป๊บเดียวนั่นแหละ
นกมันไม่แทวกิ่งมันก็จะแบ่ง
โอ้ยไปเกมแมงมันเธอ
นิสัยแมงมัน
นี่ว่าทัน นั่นนกมันไม่แทว
โอ้ยนกคือหลายแท้
นกแห้ง
นกมันมารอกินแมงมันแล้วนั่นน่ะ พี่น้องนกนางแอ่น นกนางแอ่นเต็มเลยพี่น้อง
ลองเกี่ยวกับอีกบ่
ไปทำแม่ไปเก็บแมงมัน
ลองเกี่ยวกับอีกบ่
<laughs>
น้องบอก มาไม่เกี่ยวกันเลยเลย เออเขาจะนั่งคิวเขาด่านน้องเขาด่านน้อง รับเป็นน้องน้องเอา น้องสูง มันก็เกี่ยวกับเกี่ยว เกี่ยวได้แต่มันเกี่ยวได้
ไคดอกพี่น้องข้าวซุมสองเฒ่าเพิ่นมันแห้งดีเด้พี่น้อง เวลาเกี่ยวจั่งซี้ มันก็สิไวแหน่มันบ่ต้องย้านว่ารถเกี่ยวมันสิแค้นนะพี่น้อง ถ้าข้าวบ่แห้งแล้วรถมันสิแค้น
เขาเขาละนะสามไห้นะเต็มถัง นี่มันยังไม่ได้เต็มได้น้อยเดียว
แม่นบ่โอ้หั้นแหละ
มันบ่ตื้อ
<laughs>
เขามันรีบ
ฮวงมันเอ่อฮวงมันบ่ใหญ่ แต่ว่าข้าวมันหนาอยู่
เขาเป็นพยาธิที่ได้ห้าสิบบ่
สามไร่ยังบ่ครึ่งนี่นั่นอยู่ยังบ่ครึ่งถังอยู่ ม่วนบ่จ้าพี่น้องม่วนบ่
เจสีนอนท่า
กำลังใจล้นเหลือพี่น้อง ยืนอยู่หน้าเวทีเกียบเครือบอยู่
โอ้ยเอาตาไว้มันเอา
ฝนก็มาอีกแล้วฝนน่ะมาอีกแล้วพี่น้องก็คนบ่ทงน่ะพี่น้อง ไผก็อยากฟ้าวแล้วพี่น้อง ทำเวลา ของซุมข่อยก็มื้ออื่นพี่น้อง ให้เขามาตัดให้ อยากแล้วข้าวไวพี่น้องอยากเมือบ้าน
คือวางสูงแท้
รอดเลย รอรอรอรถเกี่ยวมาจากนี้เลย
บ้าวกันเอาไว้อันนี้ สามสิบมือที่สามแล้วนี่ มือนี้จังได้มานี่
จักมื้อแล้วนะ
มือสาม
อันนี้มื้อที่สามจังมา
เออ
เว้ารถไว้ผู้ที่สามมื้อพี่น้องมื้อที่สามจังได้มาลง เขาจังได้มาลงเกี่ยวให้โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องทางพุ่น นกนางแอ่นก็หลายอีหลี มันมารอกิน ตั๊กแตนกินแมงมันพี่น้อง เนี่ย เออนกอันนี้บ่ย้านคนเนาะ นี่แหละนกอันนี้น่ะ
บ่นะบ่ได้ยากเลย
เต็มเลยบินเต็มเลยพี่น้อง
โอ้ยมันสิได้บ่ฮอดห้าสิบ
เจ้าของนาตั้งเป้าเท่าไหร่
สี่สิบสามเบิ่งครับ
สี่สิบสาม ใส่ว่าหกสิบ
เขาเบิ่งเก่าแล้วมันสิฮอดซ้ายจังหวะ หน้าเขาเราแถวเดียวที่นอน สามไห้น่ะได้เต็มค่ะ
แม่นบ่
อื้อหน้าเราน่ะ
อืม
หน้าประมาณสายครับแต่นะ เอาในห้าหกไห้ก็ยังบ่ได้สาวโซ่
หลาย
นะ
เจ้าจะหลายว่าเจ้ากับเสียค่าจ้างหลาย
เจ้าว่าเขาสิได้เท่าใด
ค่อยมาหาที่สอบ
ถ้าว่าอยู่ในห้าสิบธรรมดาอยู่นะ
สี่สิบห้าอะ สี่สิบห้า
สี่สิบ
สี่สิบ
ห้าสิบสาม
สี่สิบห้าเอาสี่สิบห้าเออเออ คอยให้สี่สิบห้ากะไว้เด้อ
อยู่ในห้าสิบนี่นะมันบ่ฮอดหกสิบเจ็ดสิบ
มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
เด้แต่มันก็เต็ม
จักหน่อยจักมาสรุปพี่น้องหั่นเด้
เต็มทางนี่นะ
อืม
ตัวมันสิแล้วให้หนึ่งมันมันกลับรถยากเด้มันให้
แต่ แต่ว่าเขา แต่ว่าเขาสองเฒ่าเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเขาหว่านได้ส่ำนี้ก็ห่วย ถือว่าโอเคได้
โอ้ยยาก
อีกอย่างหญ้าก็บ่ได้มีเด้พี่น้องข้าวสองสองเฒ่าเพิ่นอย่างคือว่าแหละเนาะเพิ่นก็ลงทุนหลายอยู่ทั้งปุ๋ยทั้งฝุ่นพี่น้อง
คุณสองร้อยกระสอบ
เพิ่นก็ลงทุนหลายอืม คือว่าแหละเนาะ ไผเฮ็ดก็อยากได้หลายล่ะพี่น้อง
ไปโยนนั่งตุ๋ยให้ไปโยกผู้บ่าวนั่ง
<laughs> รอมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสองเฒ่าไปแซ่เนาะพี่น้องเนาะ
หันหาว่าอยาก
เต็มครั้งนี่ก็ได้ยี่สิบสองกระสอบนะ
อืม
ว่าสิได้จักยก สาม ก็ได้ก็สอบ แต่ว่าเพิ่มทางนี้จัก
ข้อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มันได้ของอยู่แล้ว
ไปล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย